มันฟื้นคืนมาแล้ว ธรรมชาติของแมว มันสำรอกออกมาหน่อยครับนี่รอยมัน เมื่อคืนนี้ ก็ต้องเลี้ยงมันต่อไปนะ ดุ้งดิ้งแมวมหัศจรรย์3สีให้โชค พ่อไม่รู้จะช่วยยังไงเว้ย นายก็ช่วยแค่นี้แหละ มีแรงสดใสกินน้ำได้แล้วโอเค เดี๋ยววันนี้ค่อยกินกลับ ไม่ใช่ไม่ได้เลี้ยงมันนะครับ ผมก็ให้อาหารมันปกติแหละครับ แต่บังเอิญมันไปกับแม่มันแม่มันยังไม่กลับไปเนี่ย ไม่รู้แม่มันเรียกแล้วมั้ง โอเคครับผม สู้ๆดุ้งดิ้งแมว3สี กัดเฉยปีศาจแดงโลโซ สบายดี